เรื่องจริง ดาราสาวลูกหนึ่งเผยสาเหตุผู้ชายกราบเท้าทุกวันก่อนนอน มีเรื่องราวความรักรักรักเลิกเลิกบ่อยครั้งสำหรับแพทขีดกลางนปภา ตันตระกูล ดาราสาวลูกหนึ่ง ที่ได้ฉายาแพท 8G ซึ่งตอนนี้สำหรับความรักแม่แพทก็คุยกับหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 14 ปี แต่ไม่มีสถานะให้ ไม่เปิดตัวแต่ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิด หลายคนเห็นแต่แค่ไม่รู้ว่าคือคนนี้ล่าสุดแม่เปิดใจเรื่องราวความรักนี้ผ่านรายการซานิเบลได้เบา บางช่วงบางตอนเผยว่ากับหนุ่มคนนี้คุยกันมาแล้ว1 ปี เป็นเด็กเรือยอชต์แต่เพื่อแพทยอมออกแล้วเดินทางมาที่กรุงเทพ คนนี้คอยทำให้ทุกอย่าง อย่างถออบกางเกงคือเป็นแผลกดทับและวงนะ ไม่ได้ลุกเลย หิวน้ำคือรีบไปเอามาให้แล้ว ทุกวันนี้ไม่เปิดตัวสำหรับสถานะแม่ไม่ให้ ก็บอกว่าอย่าเลย แต่ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดไปด้วยกันตลอด คือถ้าอยู่ได้แล้วถ้ามันใช่จริง เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของมันเอง ทั้งนี้แพททิ้งท้ายเล่าไว้ว่า เขากราบเท้าเราทุกวัน จริงๆเหมือนใครไม่รู้แนะนำว่าแบบ อาจจะด้วยแพทห่างกับเขา แพทเหมือนเป็นพี่คนหนึ่ง เราห่างกัน 14 ปี รักและเคารพ อยากอยู่ด้วยกันนานๆให้เคารพเราเยอะๆมันก็คงคิดไม่ออก ทำยังไง ก่อนนอน พรุ่งนี้ดีๆกับผมหน่อยนะครับ